ละเบิงพี่น้องละเบิงจ้านี่ อันนี้ก็ยังอยู่ในเดนมาร์กอยู่เด้อจ้านี่ สิใช้เวลาในการขับรถจากเดนมาร์กไปบ้านพ่อใหญ่นี่ชั่วโมงหนึ่งนะจ้า เออ จ้าละเบิงพี่น้องบรรยากาศ
There's Malmö.
อืม จ้า อันนั้นสิเป็นนั่น What is it that?
Outside in the ocean.
Oh.
It's a windmill.
Oh.
Wind farm.
Yeah.
Making
When I come up on the plane, I see as well when I look down. เบิ่งพี่น้อง
There is Malmö is city here.
บ้านพ่อใหญ่ก็บ่ไกลจากสนามบินนะจ้าสนามบินเดนมาร์กเนาะ เออ โอ้บรรยากาศสวยงามมากจ้าพี่น้อง โอ้เหมาะสำหรับในการมาตกปลาเลยมื้อนี้ ส่วนพ่อใหญ่มาหาสิดเบ็ดซะบ่ <laughs> เห็นอยู่ในคลิปเขาสอนกุ้งไหมพี่น้อง เขาได้หลายหลายกุ้งไหม ก็เลยส่วนพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลยว่าต้องขับรถอีกประมาณ4 ชั่วโมงจ้า สิฮอดหม่องที่เขาอันสิดปลาแล้วก็สอนกุ้ง อยู่เมืองพ่อใหญ่มันบ่มีแม่จ้า พ่อใหญ่เลยว่าคันอยากไปเก็บเห็ดอยากไปซิดปลา อยากไปหาสอนกุ้งนี่ต้องใช้เวลาในการขับรถ4 ชั่วโมงไปอีกเมืองหนึ่งจ้า เบิ่งพี่น้องสิซูมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ สิซูมให้เบิ่ง โอ้แต่ว่ามันทางเร็วเนาะรถ อันนี้ก็สิเป็นสะพานละจ้านี่สะพานข้าม ไปฮอดสวีเดนกักเลยล่ะจ้านี่ <laughs> โชคดีอยู่พี่น้องมาบ่มีหิมะ หิมะบ่ตก มันเป็นฤดูร้อนบ้านเขาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย งามบักคักเลยพี่น้องเอ้ย สิชวนพ่อใหญ่ไปหาเก็บหอยนางรมอยู่พี่น้อง สิแกะกินมาหอยนางรมอยู่เดนมาร์กคักๆเลยพ่อใหญ่ว่าสิพาไป มันสิมีหอยนางรมแล้วก็หอยอัน แมงภู่อิหยังซี้แม่จ้า เออ
Sweden.
Yeah.
Now we are in Sweden.
โอ้ ฮอดสวีเดนแล้วบาดนี้สะพาน หม้องสูงๆนี่ก็คือแดนของสวีเดนนะจ้านี่ นี่ล่ะจ้า บ้านพ่อใหญ่มันบ่ไกลจากอันเดนมาร์กจ้ามันอยู่ใกล้กันขับรถชั่วโมงเดียวก็ฮอด อ๋อ บัดนี้ฮอดสวีเดนแล้วเด้อจ้า นี่ก็เป็นสวีเดน เมืองสวีเดนเด้อจ้า นี่ว่าหั้นนี่เดนมาร์ก อันนี้สวีเดนแล้วจ้า คิดฮอดพี่น้องเด้อ คิดฮอดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เทิงเครื่องบินก็คิดฮอดเด้อพี่น้อง ก็เดินทางมาปลอดภัยเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่เป็นห่วงกันนะคะ ขอบคุณที่คอมเมนต์ FC อันทุกคนนะจ้าเด้อ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า มาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ว่าคือบ่มีหิมะ บางคนก็คงที่จะรู้ดีว่ามันเป็นช่วงซัมเมอร์นะจ้า เป็นช่วงซัมเมอร์ก็คือเป็นฤดูร้อนบ้านเขานะคะพี่น้อง มันก็เลยบ่มีหิมะนะคะ ช่วงหิมะตกนี่จะเป็นเดือนพวกเดือนตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา นี่แหละจ้า สิเป็นหิมะตกนะคะนะ ช่วงนี้สิเป็นฤดูร้อนบ้านเขาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปาย อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนละจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามให้ช่องคิมมี่ชาแนลเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ